คนครับมันกินก๋วยเตี๋ยวป.ประทีปดูดิ น้ำเข้มมาก เนี่ย น้ำตกอ่ะมันต้องน้ำเข้มๆอย่างนี้เนี่ย ชิมแล้วก็แซ่บเลยนะ นี่ผมสั่งมาคอมโบเลยนะแบบสองถ้วยอ่ะซูมตอนเทหน่อย สองถ้วยเลย เนื้อ เนื้อเปื่อยนะเนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยพิเศษสองชาม ก๋วยเตี๋ยวนะอร่อยไม่อร่อยต้องชิมตอนยังไม่ปรุงเนี่ยตอนนี้ยังไม่ปรุง น้ำนี่เข้มเข้มนะเขาไม่หวงเลือดนะไม่หวงน้ำ ออกมาเป็นดำๆอย่างนี้เลย มาชิมกันก่อนแบบไม่ปรุงนะทุกคน ว่าจะเป็นยังไง พร้อมสวบหนึ่งสองสาม เยี่ยมเข้มข้น เนื้อเขานิ่ม นิ่มนุ่มแทบจะละลายในฟันเลยนะ เนี่ยนิ่มมาก เดี๋ยว ผักบุ้งก็กรอบๆบวกกับเส้นที่ลวกแบบพอดีพอดีนะ ลวกร้อนๆนิ่มๆเลย นี่กินแบบไม่ปรุงอีกสักคำ เดี๋ยวมาทุกคน ป.ประทีป จัดไปทุกคน เมื่อกี้จัดขนมถ้วยไปแล้วถ้วยหนึ่งหลังจากกินก๋วยเตี๋ยว ป.ประทีปไปนะลืมอัดคลิปเลยว่าขนมถ้วยเขาก็เด็ดเหมือนกัน นะ ทีนี้เราก็จะมาลองอีกถ้วยหนึ่งนะทุกคน แทนนี่ นี่เขาให้กินนะครับไม่ใช่เอามาตีชิงอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะไม่ใช่นะ นี่ กินแบบแสนอร่อย ฟันเงี้ยครับแหว บ แหวบ แดกแม่งเลยคำเดียว ฟินมากเลย กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วกินขนมถ้วยเป็นอะไรที่ฟินมากนะทุกคน นะอีกสักทีนะ เนี่ยแหว แหวแหวแหวมีใครกินแบบผมไหม คำเดียวเลยคำเดียวแบบแม่งหมดคำแล้ว หอมหอมเลยนะ เห็นไหมทุกคน วันนี้ ล่อไปสองคู่ทุกคน ฟินจริงๆก๋วยเตี๋ยวก็แทบจะน้ำหมดชาม <laughs> ขนมถ้วยก็ล่อไปสองคู่ <laughs> อร่อยมากทุกคนอ่ะใครเคยกินขนมถ้วยร้านป.ประทีปก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะเจอกันคลิปหน้าจัดไป